รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ขจัดคราบแวนิช
ที่เขาว่ากันว่า พ่อแม่รักลูกที่สุดมันจริงเหรอคะ หนูคิดว่า พวกเขาเห็นแก่ตัวกันมากกว่า
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ ยังไงยังไงเขาก็เป็นพ่อแม่เรา
พ่อแม่เหรอคะ ตั้งแต่หนูเห็นแม่ทะเลาะกับพ่อวันนั้น หนูก็ไม่เคยเห็นแม่อีกเลย
คุณอะไม่เคยดูแลครอบครัว ไม่เคยใส่ใจลูก เอาแต่สำมะเลเทเมานอกบ้าน แบบนี้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วนะ
อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ มึงออกไปเลย
ฉันจะเอาลูกไปด้วย หนูมา
หยุด อยู่นั่นแหละ ลูกเนี่ยต้องอยู่กับกู มึงไปแต่ตัว
น้ำหน้าอย่างคุณอะดูแลลูกไม่ได้หรอกฉันจะเอาลูกไปด้วย
มึงนี่ห้ามไม่ฟังใช่ไหม อย่ามายุ่งกับลูกของกู ลูกของกูมึงรู้ไว้
ความสัมพันธ์ระหว่างอ้อยและพ่อ เริ่มเหินห่างกันตั้งแต่อ้อยอายุได้ราว10 ขวบ เมื่อครั้งพ่อทะเลาะกับแม่และหย่าร้างกันในที่สุด
อยู่คนเดียวที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยจริงๆอยากได้อะไรบอกทุกอย่าง
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ พ่อทำอย่างนี้ได้ยังไง นี่มันบ้านนะไม่ใช่โรงแรม แกออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ คิดจะมาหลอกเงินพ่อฉันเหรอ
เฮ้ยอ้อย แกอย่าทำนิสัยเหมือนแม่ของแกนะเว้ย ที่นี่มันบ้านของฉัน ฉันจะให้ใครอยู่ก็ได้
ก็เพราะพ่อทำอย่างนี้ไง แม่ถึงอยู่ด้วยไม่ได้อ่ะ
อีอ้อย ถ้าแกอยากจะเหมือนแม่ของแกเนี่ยแกใส่หัวกลางฉันไปเลย
ตั้งแต่อ้อยออกจากบ้าน เธอก็ไม่กลับไปอีกเลย เพราะเธอเกลียดพ่อ แต่เธอก็ไม่รู้ว่า ขณะนี้ผู้เป็นพ่อได้ตามหาเธอไปทั่วสารทิศ อ้อยไม่เคยรับรู้เลยว่า แม่ของเธอเฝ้าคิดถึงเธอมาโดยตลอด และทนทรมานมากว่า10 ปี แต่เพราะปัญหาของครอบครัวที่ทำให้แม่ไม่อาจกลับมาได้
เขาว่ากันว่า ลูกที่เกลียดพ่อแม่จะไม่เจริญใช่ไหมคะ แต่ทำไม ไม่มีใครถามหนูเลยสักคน ว่าทำไมหนูถึงเกลียดพ่อกับแม่
ใจเย็นๆลูก อย่าคิดมาก
เราส่วนใหญ่มักจะคุ้นเคยกับคำพูดที่ว่าพ่อแม่เป็นพระ อรหันต์ประจำบ้าน เป็นพรหมของลูกของหลาน เป็นครูอาจารย์คนแรก ความรู้สึกนี้ก็คือต้องกราบไหว้บูชา เคารพสุดชีวิตสุดหัวใจ เพราะพ่อแม่นั้นเป็นผู้ให้กำเนิดให้ชีวิตแก่ลูกแก่หลาน จนกระทั่งเจริญเติบโตขึ้นมาไม่มีท่านก็ไม่มีเรา แต่เผอิญว่าเราอาจจะเห็นบางช่วงของชีวิตที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะมีปัญหากันทะเลาะกัน แล้วก็ทอดทิ้งเรา แล้วเราก็เป็นเด็กกำพร้าทางความรู้สึก ขาดความรักความอบอุ่น ไม่เหมือนครอบครัวอื่นๆ กลับไปโทษคุณพ่อคุณแม่ว่าทำไมไม่เลี้ยงดูเขาให้ดีเหมือนกับครอบครัวอื่น รู้สึกไม่ภาคภูมิใจในคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นความดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราละว่าจะมีจิตสำนึกมากน้อยแค่ไหน การประชดประชันคุณพ่อคุณแม่เป็นการก่อโทษให้กับตัวเอง และจะเป็นบาปกรรมไปถึงลูกถึงหลานของเราอีก เมื่อเวลาเรามีครอบครัว เราจำเป็นจะต้อง ตั้งสติให้ดีว่า จะประพฤติปฏิบัติต่อคุณพ่อคุณแม่ในฐานะที่เป็นพระอรหันต์ประจำบ้าน เป็นพระพรหม เป็นครูคนแรกอย่างไร ขอเจริญพร ความดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราละว่าจะมีจิตสำนึกมากน้อยแค่ไหน